คลิปนี้เราจะมาสอนทำฟอร์ม เลือกคำตอบหนึ่งเชื่อมไปยังอีกชุดคำถามหนึ่งใน Google Form โดยหลักๆแล้วฟอร์มแบบนี้จะมีชุดคำถามตามจำนวนคำตอบที่เราต้องการแยก อย่างในคลิปนี้เราก็จะทำฟอร์มสอบถามความชอบระหว่างชาบูกับหมูกระทะนั่นเอง พอเราได้คำถามสำหรับการแยกคำตอบแล้ว ก็ให้กดเพิ่มส่วน สร้างชุดคำถามสำหรับคำตอบที่หนึ่งซึ่งก็คือชาบู เสร็จแล้วก็เพิ่มส่วนที่สามและสร้างชุดคำถามสำหรับคำตอบที่สองหรือก็คือคำตอบหมูกระทะ จากนั้นกลับไปที่คำถามแรก แล้วก็เลือกตัวเลือกอื่น เลือกไปยังส่วนที่ระบุในคำตอบ เพื่อเลือกชุดคำถามเมื่อเลือกคำตอบนั้นสำหรับคำตอบชาบูให้เลือกไปส่วนที่สอง ส่วนคำตอบหมูกระทะให้เลือกไปส่วนที่สาม ต่อมาก็เลื่อนลงมาใต้คำถามส่วนที่สอง เลือกต่อจากส่วนที่สองเป็นส่งแบบฟอร์ม เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ เมื่อเราเลือกคำตอบหนึ่งมันก็จะเชื่อมไปยังอีกชุดคำถามหนึ่ง และถ้าใครอยากเห็นเราสอนทำอะไรใน Google Form อีกก็คอมเมนต์ขอมาได้เลยนะ